เริ่มแรกนะคะเป็นวุ้นในตาเสื่อม ด้านขวาตาข้างขวาก่อนหลายปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ร่วม10 ปีว่าเป็นใยบางๆอยู่บริเวณหางตาแล้วก็ไม่รู้สึกรำคาญอะไร
ค่ะ
เพราะว่าไปหาหมอแล้วเขาบอกไม่มีอันตรายอะไรมันเป็นไปตามอายุแล้วก็การใช้สายตานะคะ
อืมค่ะ
เมื่อไม่กี่เดือนมานี้นะคะประมาณ 2-3 เดือนได้ ก็เริ่มมาเป็นด้านซ้ายตาข้างซ้ายแต่ว่าทีนี้มันมีอาการคือจุดมันชัดมากแล้วก็มีกลุ่มก้อนของ เส้นใยนะคะมันรวมตัวกันแบบค่อนข้างทึบอะแล้วเวลาเรากระพริบตาทุกครั้งนี่เรารู้สึกรำคาญช่วงหลังๆนี้มาเล่นมือถือมาแชทกับเพื่อนเล่นไลน์เพราะว่า early ออกมา
ค่ะ อืม อืม ปัจจุบัน สมาร์ทโฟนอ๋อ
ใช่ค่ะก็เพลินกับไอ้เครื่องพวกนี้นะคะ
โทรศัพท์มือถือพวก LINE พวกนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช้นานใช้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะมันก็คงมีส่วนด้วยนะคะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
จากที่ไม่เคยเป็นนะคะมีอาการแสบแล้วก็เคืองตาก่อนรู้สึกมันแห้งๆแล้วก็มีขี้ตาตอนเช้ามันเป็นเกล็ดแข็งๆทุกเช้าแล้วหลังจากนั้นก็มีจุดดำขึ้นมาจะมีแสงแวบๆขึ้นที่หางตา
อืม ค่ะ อื
เราก็ใจไม่ดีละเฮ้ยจะตาบอดหรือเปล่า
ม แสงแวบๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ เอ้ยมันจะตาบอดหรือเปล่าวะก็ไปหาหมอนะคะก็บอกว่า
ค่ะคุณหมอว่ายังไงคะ
เป็นวุ้นในตาเสื่อม
คุณหมอก็บอกให้แค่น้ำตาเทียมค่ะ
นะคะ ค่ะ ใช่ ก็แค่นั้นเองประคับประคองมันไป
ค่ะ แล้วคุณหมอบอกว่ามันจะดีขึ้นไหมคะ
ไม่ได้บอกว่าจะดีขึ้นแต่ช่วยให้
แล้วเราก็เอามาหยอด
ตาไม่แห้งไม่เคืองแค่นั้นเองแต่ไอ้จุดพวกนี้ไม่มีทางรักษา
ค่ะ แล้ว
ก็เลยพอด
ยังไงีคะอืม
น้องสาวแฟนเขาก็ส่งคลิปอันนี้มาให้ดูนะคะก็รีบเปิดดูก็เป็นการเล่าประสบการณ์นะคะของการใช้ผลิตภัณฑ์ของ
อืมค่ะ
APCO เนี่ยค่ะ
ค่ะ
งานวิจัยตัวนี้เลยสนใจมากก็เลยฟังจากคุณหมอบรรยายว่าการทำงานของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำงานยังไงมันรักษาได้อย่างไรนะคะก็ดูแล้วมันมีเหตุและผลมากๆ
ค่ะ อืม
ตัดสินใจสั่งมาใช้เลยใชู่
ลองใช้ด
ไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมอ่ะตื่นเช้ามาตาไม่แห้งเลยลื่นแบบสบายไม่ต้องหยอดปกติต้องหยอดแล้ว
อืม ปกติต้องหยอดน้ำตาเทียมอืม
ใช่ค่ะวันหนึ่งประมาณ 3-4 ครั้ง
ค่ะ
คือหาไม่เจออ่ะต้องหาแล้วไอ้จุดกับใยปกติมันลืมตาปุ๊บกับพริบตามันมาตลอดเห็นอยู่ตรงหัวตาเนี่ยค่ะ
จุดๆตลอดอืมค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องหาแล้วมันมีเหลือนิดนึงยังจางๆอะค่ะ
ไหม ค่ะแล้วแสงแวบๆอะคะที่เห็น
ใช่ แสงแวบๆนี่
แวบๆค่ะ
พอเพื่อนเขามาทักอะไรเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่าแสงแวบๆเฮ้ย เรามาสังเกตตัวเองมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เรา
อืม
เพิ่งรู้ตัวค่ะประทับใจมาก
แน่นอน แล้วยังเล่น LINE เล่นสมาร์ทโฟนได้เหมือนเดิมไหมคะ
ๆก็กลับมาเล่นแต่ว่าน้อยลงค่ะ
<laughs> ก็คือจริงๆก็ต้องควบคุมด้วยตรงนี้ใช่ไหมคะค่ะขอบคุณคุณสุพยาไทยพิสุทธิกุลมากนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆของ APCO ค่ะ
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 ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไป มันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha และ interferon gamma APCO Cap คือนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของ APCO นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ 15 นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก 15 วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ TNF alpha ลดลง 93% นะครับ Anti TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา 15 วันมันเหลืออยู่แค่ 7%เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า APCO Essence นะครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ 15 วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ 300 ml นะครับ สิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีน้ำเงินนะครับ ก็จะลดลงนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha interferon gamma interleukin 1 beta interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ลดลงทั้งนั้นเพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin 18 เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด APCO Essence เนี่ยนะครับ ไอสารสีส้ม แถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป 15 วัน มันจะมีการลดลง 18% 17% 23% 45% และ 52% สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไป ในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา 50%ในวันที่ 15 นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเรา เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่ให้สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้ เพราะมีการเพิ่ม interleukin 18 ขึ้นมา จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ ก็คือไปใช้สาร interleukin 18 ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาใน ลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง18 ด้วยการดื่ม APCO Essence ยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะดูแลความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ